คาเฟ่ห้องสมุดชมวิวเมืองแบบพาโนรามาอุดรธานี
ทุกเมนูที่เห็นฟุ้งลงมือทำเองเป็นสไตล์ของเราตามแบบที่หนูชอบค่ะ ชอบที่สุดก็คือเค้กเผือกเพิ่งคลอดออกมาใหม่หอมนุ่มก็มีเนื้อเผือกอยู่ข้างในกัดเข้าไปนะคะ ติดฟันแน่นอน ส่วนมะยงชิดชีสพายใช้มะยงชิดจากสวนที่เราปลูกเองที่บ้าน มีความสดชื่นให้เนื้อมะยงชิดแบบจุกๆไปเลยค่ะ เค้กอื่นๆก็มีอีกเยอะเลยนะคะ ที่ฟุ้งตั้งใจทำเองทุกชิ้นที่นี่ก็มีครัวซองทั้งคาวทั้งหวานทั้ง double cheese แฮมชีส smoked แซลมอนผักขมอบชีสช็อกโกแลตอัลมอนด์ก็ครัวซองไอศครีมอบสดใหม่ทุกวันจากเตาส่วนไอติมที่แตกต่างก็จะเป็นมะม่วงมะยงชิดเพราะว่าเราปลูกเองจากสวนที่บ้านของเราค่ะอย่างตัวไอศครีมวานิลาก็จะใช้ฝักวานิลาแท้ๆเลยตัวมัทฉะก็ใช้มัทฉะเกรดพรีเมียมส่วนเลมอนก็ยังจะเป็นเลมอนจากที่สวนเรารอบนี้จะเป็นสีชมพูม่วงๆว่าเราผสมอัญชันเข้าไป ถ้าเป็น signature ของเรานำเป็น triple orange ค่ะ ก็จะเป็นสดชื่นเปรี้ยวหวานหอมกาแฟ ตอนนี้เป็น seasonal ของมะยงชิด แนะนำเป็น sparkling มัทฉะมะยงชิดไซรัปมะยงชิดข้างล่างเคี่ยวขึ้นมาเองค่ะ มีทั้งความซ่าเปรี้ยวอมหวานค่ะมะยงชิดสมูทตี้โยเกิร์ตเอาเนื้อมะยงชิดปั่นคู่กับโยเกิร์ตเปรี้ยวหวานหอมโยเกิร์ต
ร้านก็เป็นห้องแอร์โซฟานุ่มนั่งสบายปลั๊กให้เสียบทุกจุด
มี ตรงนี้ก็มีเปิ้ลคาเฟ่เปิดทุกวันเจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น มาลองชิมฝีมือหนูกันนะคะ อยู่ในศูนย์รถยนต์ฮอนด้าชั้นสองสี่แยกบ้านจันทร์ตรงข้ามไหใหญ่บ้านเชียงค่ะ